ช่วงสุดท้ายของรู้ทันการเมืองไทยนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยสายเข้ามาแล้วหรือยังนะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวพูดคุยกันเลยกับรองศาสตราจารย์ดรธนพรศรียากูลนะคะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับคุณแอนครับ พี่บรรณวิทย์ครับ
แม่ ค่ะ อาจารย์คะ
ครับ ครับ
วันนี้เนี่ย บางคนบอกว่าผิดหวังภูมิใจไทยมากๆ
ฮะ
แต่บางคนก็บอกว่าเพื่อไทยก็ใช่ย่อย
อ๋อฮะ ครับ
<laughs> การละครอีกแล้วหรือไม่
ครับ
อาจารย์มองเหตุการณ์เมื่อเช้ายังไงคะ
ครับ ผมว่า ผมว่าไม่ต้องผิดหวังอะไรหรอกครับ เพราะมันก็เป็นเรื่องที่ อ่า ทั้งสามพรรคแล้วก็อีกหนึ่งพวก นะครับเขาก็เล่นตามโจทย์ที่เขาได้รับจาก เอฟ ซี ของของเขามานะครับ คือจะบอกว่าเป็นการละครก็เดี๋ยวอาจจะดูไม่ค่อยอินเตอร์ ต้องบอกว่ามันเป็นซีรีส์ธรรมดาธรรมดารับวาเลนไทน์ นะครับ
<laughs>
ผมผมผมจะขอเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับ จะได้คุณผู้ชมจะได้เห็น เห็นภาพนะครับ
ค่ะ
อ่าเราเราเริ่มจาก สีส้มก่อนแล้วกันนะครับเพราะสีส้มเป็นพรรคที่เสนอยติ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
พรรคสีส้มเนี่ยก็เล่นได้สมบทบาทนะครับ มีความดุดันนะครับ วิ่งวิ่งชนกำแพงก็ไม่กลัว อันนี้ก็ต้องบอกว่าแฟนๆสีส้มก็ฟินจิกหมอน นะครับ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของพรรคนี้มาโดยตลอดอยู่แล้ว เรียกง่ายๆว่าไม่มีแผ่วนะครับทำได้ตามมาตรฐาน นะครับ แต่ว่าสิ่งที่สีส้มนะครับ
ค่ะ
ได้ได้เขาเรียกว่าได้ value add หรือว่าได้มูลค่าเพิ่มจากเรื่องนี้ก็คือว่า เราได้เห็น การช่วงชิงการนำ ในพรรคสีส้มว่าใครจะเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไปถัดจากคุณเท้ง ซึ่งจะโดนปปชสอยแน่เลยนะครับ
โอ
ตอนนี้ก็คงไม่มีคู่เทียบแล้วครับ
้
ก็คือคุณไอติมนั่นเอง
โอ
นะครับ
้
เรียกง่ายๆว่าอีเวนต์สองวันนี้ก็คืออีเวนต์โปรโมทคุณคุณไอติมนั่นแหละนะครับซึ่งคุณไอติมก็โดดเด่นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็จะบอกเลยว่าแฟนสีส้มนะครับ
อ๋อ ค่ะ
นอกนอกจากจะฟินจิกหมอนกับลีลา
<laughs>
ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ จะหัวล้างข้างแตกเล่นจริงเจ็บจริง แต่ก็ได้ใจ เอฟ ซี นะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันก็แก้โจทย์ในพรรคด้วยนะครับ เพราะว่าในพรรคเองก็มีการช่วงชิงการนำอยู่ว่าใครจะเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไปจากคุณเท้งหลังจากคุณเท้งโดนสอย นะครับก็ชัดเจนว่าวันนี้คุณไอติมก็โดดเด่นที่สุดนะครับ
อืม
พรรคที่สองนะครับก็คือพรรคเพื่อไทย
อาจารย์คะนิดนิดนึงนะคะก่อนข้ามไปเพื่อไทยเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วคุณไหมจะจัดอยู่ในกลุ่มที่จะต้องไปกับคุณเท้งด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ อ๋อโดนอยู่แล้วฮะโดนอยู่แล้วครับคือพวกสี่สี่คนนี่ก็นับถอยหลังรอเวลาได้เลย
อ๋อ อ๋อ อุ้ยแต่แต่ปปชเขาเขาบอกว่าไม่ได้โดนหมดไม่ใช่เหรอคะอาจารย์คะ
นะครับจะเป็นคุณวิโรจน์ ฮะ ฮะ ก็ก็คงไม่โดนหมดละฮะแต่ตัวตึงอะโดนหมดครับ
อ๋อ
นะครับส่วนตัวที่ไม่ใช่ตัวตึงก็ลดหลั่นกันไป นะครับตามตามฐานานุรูปตามความสำคัญทางการเมือง
อ๋อ ค่ะ
นะครับคราวนี้มาถึงสีแดงบ้างสีแดงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อตอนที่เห็นดีเห็นงามกับพรรคสีส้มเนี่ยนะครับพูดพูดตรงๆนะก็ดู ก็ดูหมอง นะครับเพราะพวกลีลาดุดันไม่เกรงใจใครเนี่ยพวกสีส้มเนี่ยไอเนี่ยคือ คือ ดี เอ็น เอ ของเขา นะครับขณะเดียวกันเนี่ยเพื่อไทยเองก็ก็ พอมาเล่นบทนะครับหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะครับก็
ค่ะ
ความเป็นพระเอกความโดดเด่นก็สู้สีสีส้มไม่ได้ นะครับแต่พอมาวันนี้ก็เลยพลิกเกมนะครับก็หักหลังสีส้มแล้วกลายเป็นต้มส้มเป็นอาหารวาเลนไทน์จากครัวนายใหญ่ต้มส้มก็คืออย่างนี้ครับ
อืม ต้มส้ม <chuckles>
สีแดงก็เลยไปเกาะใบบุญคุณหมอเปรมศักดิ์ สวนะครับคุณหมอเปรมศักดิ์ที่เสนอว่าอย่ากันนั้นเลยนะครับส่งศาลรัฐธรรมนูญก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อให้ศาลท่านบอกว่าจะทำประชามติกี่ครั้งกันแน่ ซึ่งจริงๆตัวข้อเสนอคุณหมอเปรมศักดิ์ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรหรอกเพราะว่ารัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ยก็ตั้งกรรมการก็กรรมการชุดนั้นก็บอกอยู่แล้วว่าทำประชามติสามครั้ง
อืม ค่ะ
นะครับพูดง่ายว่าพรรคเพื่อไทยก็เลยก็เลยมาเกาะใบบุญคุณหมอเปรมศักดิ์ซะเลย
อืม
นะครับแล้วก็มาสถาปนาวาทกรรมว่าได้แก้กับแก้ได้
อา
นะครับคำว่าได้แก้ก็คือว่าพวกสีส้มเนี่ยได้แก้คือได้ความหล่อแต่ไม่ได้ผลสำเร็จ
ค่ะ
งานใหญ่แบบนี้ใจต้องนิ่งแบบพรรคเพื่อไทยรู้หลบรู้หลีกรู้ยืดรู้ยุนอ่า
<chuckles> เออ เอ๊ะ ลีลาอย่างงี้นี่อาจารย์มองยังไงบ้างคะ?
เห็นไหมฮะ ถูก มันแสดงเป็นก็ผมคิดว่ามันก็ตอบโจทย์ของแฟนคลับพรรคเพื่อไทยเขา
อ๋อ
นะครับแล้วก็ต้องการแสดงให้เห็นว่าไอ้งานใหญ่ๆเนี่ยนะครับพวกสีส้มน่ะ พวกเนี้ยฟันน้ำนมยังไม่ร่วงหมดนะครับเพราะนั้นทำงานใหญ่ไม่ได้
อืมใจไม่นิ่งนะคะ
นะครับ สีแดงนี่แหละ ถูกสีแดงนี่แหละครับสุขุมรอบคอบทำงานใหญ่แล้วก็รู้จักเวลาเวลา
อา
นะครับส่วนพวกพรรคสีน้ำเงินกับพวกสวผมก็นับเป็นพวกเดียวกันก็แล้วกัน นะครับของกลุ่มนี้เขาก็ตอบโจทย์อยู่แล้วเพราะหน้าที่ฝ่ายสีน้ำเงินเขาคือการพิทักษ์รัฐธรรมนูญอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
นะครับเพราะนั้นเราจะได้เห็นเลยว่าเทศกาลหนังซีรีส์ตบจูบรับวันวาเลนไทน์สองวันนี้คือวันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ ทุกฝ่ายก็จะ เล่นตามบทละครที่แฟนคลับของตัวเองคาดหวัง
อืม
นะครับสีส้มก็ได้แต้มนะครับจากแฟนคลับเดิมแล้วก็เพิ่มมูลค่าคือ จัดการปัญหากันภายในพรรคว่าใครจะเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไปจากหัวหน้าเท้ง
อืม
ซึ่งก็คือคุณไอติมคุณไอติมก็กำไรเหลือเฟือจากงานนี้
ค่ะ
นะครับขณะเดียวกันพวกสีแดงก็โชว์ก็โชว์สเต็ปเหนือ
อา
นะครับโดยโดยโดย โดยไปเกาะใบบุญนะครับจาก
<chuckles>
ญัตติของคุณหมอเปรมศักดิ์ นะครับแล้วพอ แล้วก็ walk out นะครับเพื่อแสดงให้เห็นว่าถ้าเดินแบบสีส้มนะญัตติตกไปนะเพราะสวไม่เอาแน่ แต่ถ้าเดินแบบสีแดงเนี่ยญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญยังอยู่อ่าเห็น่ไหมครับโชว์สเต็ปเหนือเลย
นี ค่ะ <chuckles>
แล้วระหว่างนี้ก็ใช้ก็ใช้เวลาหาเสียงสวเพิ่มขึ้นซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าต่อไปว่า สีแดงเขาทำยังไง
โอเคค่ะ
ส่วนสีส่วนสีน้ำเงินนะครับก็ได้ใจ เอฟ ซี ตัวเองแต่ตอนนี้ก็ต้องระวังหลังแล้วนะครับเพราะเพราะสวเนี่ยกำลังจะโดนกำลังจะโดน สีแดงเขาเปิดเกมลุกสวแล้วนะครับ
อา
ใช่เห็นเห็นทนายอั๋นก็ไปยื่นแล้วโอ้โหไปกันอุตลุดหมดเลยล้มทั้งคณะเลยฮะ
ครับ ครับผม
ครับ
ครับพี่ครับครับ
ครับ
เพราะนั้นวันนี้สองสองวันนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับก็นึกว่าดูซีรีส์รับวันวาเลนไทน์นะครับ
อืม
<laughs>
อ้าว แปลว่าวันพรุ่งนี้เขาจะล่มอีกไหมคะหรือยังไงคะ
ครับ
อาจารย์มองวันพรุ่งนี้ เก้าโมงครึ่ง อ่ะบรรยากาศจะเป็นเหมือนวันนี้ไหมคะ
ครับคือพรุ่งนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดองค์ประชุมไม่ล่ม ก็เข้าทางพวกสีน้ำเงินเพราะสวสีน้ำเงินเขารอโหวตอยู่แล้ว
อืม
นะครับเขารอโหวตอยู่แล้วเพราะว่าเขามั่นใจว่ายังไงซะก็หาเสียงสสวไม่ได้หนึ่งในสามหรือเจ็ดสิบเสียงแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เกมก็คือว่าพรรคเพื่อไทยนะครับกับแนวร่วมเช่นพรรคกล้าธรรมเนี่ยก็คงก็คงจะไม่เข้าประชุม
อืม
หรือหรือหรือไม่แสดงตัวเป็นองค์ประชุม นะครับองค์ประชุมก็จะ ล่มนะครับก็หมายความว่าประชุมไม่ได้ แต่พรรคเพื่อไทยก็จะมาเคลมว่า ถึงแม้จะประชุมไม่ได้แต่ญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ตกไป แต่ถ้าเดินแบบพวกสีส้มโดนสวโหวตคว่ำแล้วก็ตกไปไอ้อย่างนั้นเรียกว่าได้แก้คนไร้ประสบการณ์
อืม
ทำอย่างพวกผมนี่แก้ได้คนมีประสบการณ์
เออ เออ
เราเห็นหรือยังครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย เขาหักหลังนะครับแล้วก็ นายใหญ่ก็เข้าครัวปรุงอาหารต้มส้มเป็นจานเด็ดรับวาเลนไทน์ปีนี้
โอ้ส้มนี่ก็ไม่เข็ดนะ
เออ
ครับ
ครับโดนตลอดเลยไม่เข็ดโดนตลอดเลยนะเนี่ย
อ่ะก็รู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกครับพี่เพราะเพราะส้มเองก็บรรลุวัตถุประสงค์เพราะได้เพราะได้ฮิวใจ
โอ้ อ๋อ
เอฟ ซี แล้วก็ได้แก้ปัญหากันภายในพรรคด้วยนะครับ
อ๋อ
แล้วที่อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังเรื่องที่จะไปเดิน
ครับผม อ๋อใช่ครับก็
ค่ะ
นายใหญ่เขาก็เขาก็ใช้จังหวะนี้แหละครับที่ที่ญัตติยังค้างอยู่เนี่ยนะครับ ที่ที่องค์ประชุมไม่ครบประชุมไม่ได้แต่ญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญยังค้างอยู่เนี่ย ถ้าสองสามวันนี้พี่บรรณวิทย์คุณแอนก็จะเห็นปฏิบัติการนายใหญ่มาแล้วกรณีสวสอบตกไปร้อง
ครับ ครับ
ดี เอส ไอเรื่องการเลือกตั้งสวให้รับเป็นคดีพิเศษ
ครับ เป็นโมฆะ เออ
นะครับแล้ว ดี เอส ไอ ก็ขานรับซะด้วย
ครับ
แล้วถ้าเราดูข้อหาที่ ดี เอส ไอ เขารับนะครับมีทั้งอ้างยี่มีทั้ง
ช่องโจร
อ่ามออ่ายุยงปลุกปั่น
ฟอกเงิน
เออ
แล้วก็ฟอกเงิน
เออ
นะครับคราวนี้ไอ้ข้อหาถ้า ดี เอส ไอ รับเป็นคดีพิเศษเมื่อไหร่นะครับใครโดนแจ้งข้อหาว่าฟอกเงินก็สลบแล้วครับพี่บรรณวิทย์เพราะอะไรครับ
ใช่ครับ
เพราะข้อหาฟอกเงินมันอายัดทรัพย์ได้ครับ
ยึดทรัพย์ ยึดทรัพย์เลย
นั่นแปลว่าสวสีน้ำเงินคนไหนไม่อยากมีชื่ออยู่ในการถูกแจ้งข้อกล่าวหานะครับ ก็มาเปลี่ยนสีเสื้อเป็นสีแดงซะโดยดี
เอ
อ๋
นะครับ อันนี้คือ
อ
อ
เกมนายใหญ่ ซึ่งนายใหญ่เขาก็หวังผลสามชั้น ชั้นที่หนึ่งก็จะโชว์เหนือเลยว่าเอาละดูดพวกสวเปลี่ยนเปลี่ยนสีเสื้อสวจากน้ำเงินเป็นแดงได้สัก
เออ
สักร้อยคน นะครับ หรือถ้าได้มากกว่านั้นก็ดี ถ้าได้ตามเป้าสักร้อยยี่สิบคนก็จะเป็น step ที่สองก็เปลี่ยนประธานวุฒิสภา
อ๋
นะครับ
เออ
อ
เปลี่ยนรองประธานวุฒิตั้งองค์กรอิสระได้แล้ว
เออใช่ใช่
นะครับ แล้วก็อันที่สามก็โชว์เหนือนะครับ
อืม
สวก็โหวตผ่านการการแก้ไขรัฐธรรมนูญเฉพาะร่างของพรรคเพื่อไทย
อืม
นะครับ โอ้โห งานนี้นายใหญ่ไม่รอให้มันรู้ไป
เออ
นะครับแต่ภาพที่ตรงกันข้ามคือพวกสีส้มก็จะกลายเป็นทารกกลายเป็นปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมทำงานใหญ่ไม่ได้
อืม
อืม
นะครับ
อ
โดนืกินหัวกินหางกินกลางตลอดตัวเลย
ม
ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมถึงบอกไงฮะว่าการอีเวนต์เรื่องนี้เนี่ยนะครับ มันก็ตอบโจทย์ความฟินของ เอฟ ซี ของของแต่ละฝ่าย
อืม
นะครับ ซึ่งก็จะมีความฟินความคาดหวังกับ action ของของ ของพรรคของพวกตัวเองที่แตกต่างกัน
อืม อืม
นะครับคืองานนี้ต้องบอกว่าทั้งสามกลุ่มเนี่ยนะครับ
อืม
ไม่มีใครขาดทุนนะครับกำไรหมด
อืม
เออ
ค่ะ
นะครับ ไม่มีใครขาดทุนนะครับแต่ที่แน่ๆคือรัฐธรรมนูญปี
ประชาชนขาดทุน ประชาชน
สองห้าหกศูนย์ ก็ยังอยู่สบายดี ยังไม่มีการแก้ไขนะครับ
เออ เออ
เมื่อสักครู่นี้อาจารย์เรียกว่ามันเป็นปฏิบัติการลอนดอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่าเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนเนี่ย ผมเคยอยู่ ผมเคยอยู่ปฏิบัติการนี้
อืม
นะครับ ตอนนั้นก็มีการพาสวไปเปลี่ยนสีเสื้อเนี่ยแหละครับ ที่ลอนดอนนี่แหละ
อ๋
อ๋
นะครับ
อ
อ
รอบ รอบนี้ผมถึงบอกว่าไอ้ที่เขาไปร้องกันเนี่ย เขาไม่ได้หวังว่าจะล้มสว
อืม
สองร้อยคนเพื่อเลือกตั้งใหม่ นะครับ ไอ้นั่นนะคือความหวังของอะไรครับ คือความหวังของคนไปยื่นเรื่อง
อ่า
เพราะพวกนั้นคือพี่ๆเหล่านั้นคือสวสอบตก
ครับ
แต่นายใหญ่เนี่ยนะครับ เขาไม่เล็งผลอย่างนั้นหรอก เพราะเขารู้เป็นไปไม่ได้ แต่ที่เขาเล็งผลคือเขาจะเอาเรื่องนี้ นะครับ ไปบีบให้สวสีน้ำเงินเปลี่ยนค่ายย้ายโปรมาเป็นสวสีแดง
อืม
นะครับ เพราะเขาเคยทำมาแล้วนะครับ
อืม
ถ้าพรรคเพื่อไทยสนใจจะมานั่งคุยกับผม ผมก็จะเล่าให้ฟังเผื่อคนใหม่ๆจะไม่รู้จักตำนาน นะครับปฏิบัติการลอนดอนนะครับ
เออ เออ
เอ๊ะ อาจารย์คะ
ครับ
แล้วถ้าสมมุติเขาสามารถเปลี่ยนได้เนี่ย โอกาสที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญก็มีความสำเร็จอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อแน่นอนครับแน่นอน ซึ่งอันนี้มันก็เป็นก็แปลว่าพรรคเพื่อไทยเขาก็ เขาก็เล็งเห็นว่าเขาก็ได้แต้ม ใช่ไหมครับ เรื่องเรื่องแก้รัฐธรรมนูญก็ได้แต้ม แถมยังเอาไปเบิ้ลพวกสีส้มเอาไปขิงได้อีกว่า
อืม
เห็นไหมเดินเกมอย่างผมเนี่ยมันคือเกมของความเก๋า
อืม
เดินชนกำแพงอย่างพวกคุณน่ะเข้าทางสีน้ำเงินหมด
อืม
เห็นไหมครับ เพราะนั้นพรรคสีส้มเนี่ยบริหารประเทศได้ยังไง แค่แก้ไขรัฐธรรมนูญคุณยังอ่อนหัดซะขนาดนี้
อืม
อันนี้คือเกมที่สีแดงเขาคิดเอาไว้นะครับ
ครับ
อืม แต่การแก้นี้มันน่าจะไม่สามารถสำเร็จได้ทันในสมัยนี้ไหมคะอาจารย์
ครับ
เท่าที่ดูจากเวลาแล้วอะค่ะ
อ๋อ มันไม่ทันอยู่แล้วครับนะครับ ทุกพรรคก็รู้อยู่แล้วว่า มันไม่ทัน ผมถึงได้บอกว่าปีกอนุรักษ์นิยมเขาก็
อืม
happy เพราะอะไรครับ เพราะรัฐธรรมนูญก็ไม่ถูกแก้ไงฮะ ก็แสดงว่าทุกฝ่ายเนี่ยนะครับ
อืม
happy กันหมด
อืม
นะครับ พี่น้องประชาชนซึ่งเชียร์พรรคแต่ละพรรคกลุ่ม กลุ่มแต่ละกลุ่มก็ happy สมหวังกันหมด แต่ที่แน่ๆคือรัฐธรรมนูญปี
อืม
หกสิบ ก็ยังอยู่สบายดีเห็นไหมครับ
อืม
แต่ทุกคนก็มีความสุขฟินจิกหมอนกันทั่วหน้าหมดแล้ว
อืม
<chuckles>
นะครับ ครับผม
แล้วระหว่างสายแดงกับสายน้ำเงินเขาจะตบจูบกันแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน
ครับ
แล้วสายส้มจะโดนต้มอีกนานไหมคะอาจารย์คะ
ฮะ
<chuckles>
คือสายส้มก็โดนต้มไปเรื่อยๆแล้วฮะ แต่สายแดงน้ำเงินเนี่ยจะตบจูบกันแค่ไหนก็อยู่ที่ว่ายุทธการเปลี่ยนสีเสื้อสวเนี่ยนะครับ จะเสร็จเร็วหรือเปล่า
อืม
นะครับ คือถ้าเปลี่ยนสีเสื้อสวได้เกินร้อยเมื่อไหร่แล้วก็นายใหญ่เขาก็ดีดสีน้ำเงินเต็มข้อเมื่อนั้น ตอนนี้ก็ทนทนกันไปก่อน
อืม
นะครับ
อืม
แม้ในฐานะคร่ำวอดทางการเมืองลองทายเล่นๆนี่ครับ
ครับ
น้ำเงินกับแดงเนี่ยผลลัพธ์ใครชนะครับทายเล่นๆนะครับทายเล่นๆ
เอ่อ ดูทรงตอนนี้นะพี่ต้องบอกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยทันเกมพอๆกัน
<laughs> ฮะ อ๋อ
นะครับ ต่างฝ่ายต่างมีจุดแข็งจุดอ่อนคนละอย่าง ต้องบอกว่าสูสีคู่คี่ แต่สีแดงเนี่ยอาจจะได้เปรียบนิดหน่อย เพราะว่า ในสนามเลือกตั้งเนี่ยนะครับ สีน้ำเงินเนี่ยยังมีจุดอ่อนเรื่องของปาร์ตี้ลิสต์ นะครับ เพราะว่าคะแนนยังไงก็ห่างจากสีแดงตั้งสิบเท่า
อ๋อครับ ครับ
นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นโจทย์ที่สีน้ำเงินก็ต้องก็ต้องแก้ คือเรื่องเกมเตะสกัดนะ
อืม
น้ำเงินเขาก็ทำได้ดี
อืม
แต่ปัญหาคือว่าคุณไม่สามารถจะเตะสกัดได้อย่างเดียวไง เพราะว่าฟุตบอลเนี่ย นอกจากคุณสกัดไม่ให้เขายิงประตูทำลายเกมเขาได้แล้วเนี่ย คุณต้องยิงประตูเขาได้ด้วย
ใช่
ปัญหาน้ำเงินตอนนี้คือผมยังไม่เห็นว่าน้ำเงินจะยิงประตูแดงได้ยังไง ตอนนี้ก็แค่สกัดเกมแดงเท่านั้นเอง
เออ
นะครับ เพราะนั้นถ้าถ้าดูตามรูปทรงนะครับ ก็ต้องบอกว่าสีแดงยังเป็นต่ออยู่
อ๋อครับ
นะครับ แต่ว่าจะจะเป็นต่อมากมากขึ้นถ้าเปลี่ยนสีสวสำเร็จอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะ
อืม
อ๋อครับ
ครับ
อืม แล้วศึกซักฟอกรอบนี้เนี่ยอาจารย์มองยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ
คือบางส่วนเนี่ยก็วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของพรรคส้มที่ผ่านมาว่าชกไม่ค่อยเต็มหมัด
ฮะ ครับก็ ต้องบอกอย่างนี้ครับพรรคส้มเขาจัดเต็มอยู่แล้วฮะ แต่ว่าถ้าจะให้สนุกยิ่งขึ้นเนี่ย ก็ต้องรอดูว่าสีแดงเนี่ยนะครับ จะแอบส่งข้อมูลไปยืมมือพวกสีส้มมาเชือดสีน้ำเงินหรือเปล่า
อ๋อ
อืม
นะครับฮะซึ่งผมก็บอกแล้วว่ากระทรวงมหาดไทยอ่ะคุณอนุทินระวังหลังให้ดีครับ นะครับ
<chuckles>
เออเออ
เพราะผมได้ข่าวมาว่ามีการส่งข้อมูลไปให้ฝ่ายค้านแล้วนะครับ
เออ
เพราะฉะนั้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นเกมที่ หนึ่งน้ำเงินเออโทษสีส้มเนี่ยเขาจัดเต็มอยู่แล้วเขาไม่มียั้งหรอกเพราะเขาต้องดึงแต้มของเขาเอง
อืม อ่า
นะครับขณะเดียวกันสี สีแดงก็ต้องเล่นเกมยืมมือสีส้มนะครับฟาดสีน้ำเงิน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องจับตาดูก็คืออันนี้นะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะครับการชี้ขาดระหว่างเกมนี้เนี่ย มันอยู่ที่ว่าการเปลี่ยนสีเสื้อเปลี่ยนค่าย้ายโปสีสีน้ำเงินมาเป็นสีแดงกลายเป็นสวสีแดงว่าจะได้จำนวนตามที่นายใหญ่เขาตั้งเป้าไว้ไหม
อ
อืม
ถ้าได้ตามนั้นแล้วก็สีแดงเขาก็ลบได้กับทุกคนเพราะ
ืม
อืม
อย่าลืมนะครับคุมสวได้ก็ตั้งองค์กรอิสระได้ครับและองค์กรอิสระมี
ใช่ใช่
power แค่ไหนพวกเราก็รู้นะครับ
อืม อาจารย์พอทราบตัวเลขไหมคะว่านายใหญ่นี้เขาตั้งเป้าไว้เท่าไหร่อะค่ะ
ร้อยยี่สิบคนครับร้อยยี่สิบคนครับ
อ๋อ อื
เพราะสวมีสองร้อยฮะถ้าได้ร้อยยี่สิบเนี่ยเขาก็เปลี่ยนประธานวุฒิได้
ม อื
อืม
ม
นะครับพอเปลี่ยนประธานวุฒิได้ก็เปลี่ยนกรรมาธิการได้หมดแล้วฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการจะกำหนดองค์กรอิสระมันก็ง่ายดุจพลิกฝ่ามือนะครับ
อืม ศึกซักฟอกรอบนี้จะยิ่งสร้างรอยร้าวระหว่างค่ายแดงกับน้ำเงินให้ลึกลงไปอีกไหมคะอาจารย์คะ
ก็ถ้าเป็นไปตามที่ผมคาดคือค่ายแดงส่งข้อมูลให้พรรคฝ่ายค้านก็แง่แง่อยู่แล้วฮะ
อืม
เพราะฝ่ายค้านก็ต้องใช้ข้อมูลนั้นมาถล่มน้ำเงินอยู่แล้ว
อืม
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 นะครับขณะเดียวกันสีสีแดงก็อาจจะโดนก็อาจจะโดนก็คือก็คงโดนหนักแต่อาจจะหนักไม่เท่าสีน้ำเงินความช้ำมันผิดกัน
อืม
อ๋อ เรื่องชั้นสิบสี่นี่จะเป็นงานหนัก
ครับผมครับ
เอานี้ตอนนี้เท่าที่เห็นนะคะ มีชั้น สิบสี่ มี Entertainment Complex มี เอ็ม โอ ยู สี่สี่
ครับ
อาจารย์คิดว่า สาม เรื่องนี้นี่จะสร้างบาดแผลให้กับสายแดงได้มากน้อยแค่ไหนคะ
คือเรื่องที่อาจจะโดนใจสังคมมากหน่อยคือเรื่องชั้นสิบสี่
อืม
แต่ยังไงก็ในทางกฎหมายก็คงไม่ถึงนายใหญ่หรอกครับพวกลูกน้องนายใหญ่ที่ทำเรื่องนี้ก็ติดคุกติดตารางกันไป
อืม
ตัดตอนกันแค่นี้ ก็ใครเป็นลูกน้องนายใหญ่ข้อเด่นก็คือจะต้องไม่กลัวการติดคุก นะครับก็ทุกคนก็ติดคุกกันมาหมดแล้วฮะเพราะนั้นแล้วจะมีอีกสักรุ่นหนึ่งจะเป็นอะไรไปก็รุ่นพี่ก็ทำให้เห็น
<laughs>
นะครับได้ดิบได้ดีแต่ก็ติดคุก นะครับแต่นายใหญ่ก็ลอยตัวนะครับเพราะนั้นถ้าเอาเฉพาะสามเรื่องนี้ก็มีแต่เรื่องชั้นสิบสี่แหละครับที่อาจจะได้ใจชาวบ้านชาวเมืองหน่อยแต่เรื่องอื่นผมคิดว่าไม่ระคายผิวสีแดง
อ๋อ
นะครับแต่สีน้ำเงินต่างหากว่าถ้า ถ้า มีการส่งข้อมูลที่กระทรวงมหาดไทยไปให้พวกสีส้ม ถล่มคุณอนุทินละอันนี้ช้ำจริง
อืม มีการมองข้ามช็อตเออ
ครับผมเพราะกระทรวงมหาดไทยกระทรวงใหญ่
ค่ะ
ครับ
ครับ
มีการมองข้ามช็อตกันไปว่าจบศึกซักฟอกนี้เนี่ยอาจจะนำไปสู่การปรับครม.เป็นแบบนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ครับ ครับ ก็อยู่แล้วฮะผมไม่เห็นจะมีอะไรน่าแปลกใจผมแค่บอกว่าข่าวที่ออกมาก่อนเรื่องปรับครม.มันเป็นข่าวปั่นก็มีผมพูดอยู่คนเดียว
อืม ครับ
และสุดท้ายนายกนายนายน้อยก็ออกมาดับเพลิงเองก็แสดงว่าไอ้ไอ้สิ่งที่ผมวิเคราะห์น่ะจริงว่ามันเป็นข่าวปั่น
เออ
นะครับก็ผมก็รู้ว่าใครปั่นนะครับแต่ก็แต่ผมเข้าใจไงว่าการปั่นมันก็ก็เข้าใจได้ทุกคนก็อยากเป็นรัฐมนตรีกันก็เข้าใจได้ครับเรามองกันด้วยความเข้าใจ แต่ถ้ามองกันด้วยจังหวะเวลาที่เหมาะสมเนี่ยก็ อภิปรายไม่ไว้วางใจก่อนนะมันดีเพราะว่ายืมปากพวกฝ่ายค้านมาสังหารเพื่อน นะครับไปชิงปรับก่อนก็ถูกโห่ไล่สิครับว่าหนีการอภิปรายไว้วางใจมันเสียเหลี่ยมทางการเมือง
อืม
นะครับยืมมือพวกฝ่ายค้านมากระทืบเพื่อนดีกว่าง่ายกว่าเยอะ
อืม
อืม
นะครับ
อืม
อืม การปรับนี้จะมีการดึงกระทรวงสำคัญสำคัญออกจากพรรคร่วมแล้วเข้ามาสู่อ้อมอกเพื่อไทยไหมคะ
ครับ ก็ ถ้าถ้าเกิดกระทืบอนุทินให้อยู่มือเนี่ยนะครับก็ดึงกระทรวงมหาดไทยได้
ครับ อืม
อืม
แต่ว่ากระทืบไม่ได้ถ้าจะเอาอนุทินออกก็มีอย่างเดียวฮะก็เอาคมนาคมมาแลกก็แค่นั้นครับ
อื
เออ
นะครับกระทรวงอื่นมหาดไทยเขาไม่เอาหรอกฮะถ้าแต่ถ้าเป็นคมนาคมนะเขาเอา
ม
เออ
นะครับ
เออ
ครับผม
ตรงเป๊ะเลยตรงเป๊ะเลยเขาก็โดนไงเขาก็โดน
ครับผมผมตรงไปตรงมาอยู่แล้วพี่นะครับครับพี่ครับ
ครับมาดีมากเลยครับครับแล้ว
ครับผมครับ
แถมแถมอีกอันหนึงครับพันตำรวจพันอดีตพันตำรวจโทซัดกับ
ครับพี่ ครับ
ซัดกับพลตำรวจเอกอดีตผบ
ฮะ
ผลลัพธ์เป็นไงครับ
ตร
<laughs> ก็ก็ก็คงซัดกันไปนะฮะพี่นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเลยว่าเราคือเราต้อง
ฮะ
เข้าใจก่อนว่าเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ยแน่นอนครับมันเป็นข้อสงสัยของสังคม
อืม
นะครับแล้วอะไรที่มันคลี่คลายออกมาเนี่ยคือสังคมก็จะก็จะได้เห็น นะครับแล้วก็จะ มีเอฟเฟกต์ในเรื่องของน้องสาวมากกว่า
ครับ
แต่จะให้ถึงตัวว่านายใหญ่แกผิดกฎหมายหรือเปล่าเนี่ยผมบอกเลยครับไม่ถึงหรอกครับแต่ลูกน้องนายใหญ่ที่ทำเรื่องนี้ติดคุกหมด นะครับก็จะจบกันแบบนี้แหละครับผมครับผม
<laughs> โอ้ยอันนี้
ครับผมวันนี้ผม
แม่นแท้
ผมขออนุญาตก่อนนะครับพอดีเดี๋ยวจะขออนุญาตไปครับกำลังจะเข้ามาที่โรงพยาบาลครับจะมาเยี่ยมเพื่อนนะครับกราบขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับ อ๋อขอบขอบขอบคุณ
ค่ะขอบพระคุณ
สวัสดี
มากครับ
อาจารย์
ครับ
นึกว่าจะไปเยี่ยมชั้นสิบสี่ครับ
มากค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> ขอบพระคุณครับ
อ่ะ แม่
ชัดเจนเลยนะ
ก็คือ
เออ
งานนี้
มันเป็นตรรกะแน่นอนกว่าเขาจะโดนอะพวกที่อยู่ชั้นสิบสี่แม่งโดนเรียบ
ก็ อืม
มึงเอ้ยงานนี้ได้ได้มีการเสียหมอมาแล้วไม่ใช่เสียหมานะเสียหมอมา
แล้วก็พรุ่งนี้รอดูกันว่าสภาจะล่มอีกรอบหรือไม่ หรือในท้ายที่สุดก็โหวตกันไปแล้วก็คว่ำ
ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าแบบอาจารย์ธนพรว่าเขา win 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 หมด
อ
อ่า win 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 สาม
ื ม
win เลยแดงก็ชนะส้มก็ชนะน้ำเงินก็ชนะประชาชนเรื่องของมึงอ่า
<laughs> อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าได้โหวตผ่าน อ่ะ ไม่ใช่สิ ถ้าสมมุติว่ามีการโหวตเกี่ยวกับเรื่องของให้ไปยื่นศาลตีความก่อนนะคะ อันนี้ก็คือรอดูว่ายุทธการที่อาจารย์ยุทธ อ่ะ อาจารย์
ยุทธพร
ยุทธ ไม่ใช่ <laughs> อาจารย์ธนพรเออ
เออธนพร
อาจารย์ธนพรบอกว่ามันจะมีปฏิบัติการลอนดอน อ่า ในยุคที่อาจารย์เขา เขาเคยอยู่เนี่ย ก็คือเปลี่ยนสีเสื้อจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงเนี่ย อันเนี้ยจะเปลี่ยนได้มากน้อยแค่ไหน
มันควรจะใส่ครึ่งหนึ่งสีน้ำเงินครึ่งหนึ่งสีแดงอะดิ
อ่ะรอดูกันนะคะ พรุ่งนี้ เก้านาฬิกาสามสิบนาที วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ